กาญจนบุรี สังขละบุรี ฝนตกติดต่อกันหลายวัน ระดับน้ำป่าไหลเชี่ยวสูงอย่างรวดเร็ว จุดเล่นน้ำซองกาเลียต้องขนของหนีน้ำวุ่น เร่งเคลียร์เศษวัสดุตอม่อสะพานมอญ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า บริเวณที่จุดเล่นน้ำซองกาเลีย หมู่ 8 ตำบลหนองลู อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ได้มีน้ำป่าไหลเชี่ยว น้ำเปลี่ยนสีจนขุ่นแดง ระดับเริ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ผู้ประกอบการขายอาหารตามสั่ง เร่งขนย้ายสิ่งของหนีน้ำไปเก็บไว้ที่สูงกันวุ่นวาย บริเวณจุดเล่นน้ำซองกาเลียระดับน้ำสูงรวดเร็ว รวมถึงออกประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยวขึ้นจากลำห้วยซองกาเลีย เพื่อความปลอดภัย สืบเนื่องมาจากในพื้นที่ได้เกิดฝนตกติดต่อกันมา 2-3 วัน ทำให้ระดับน้ำในลำห้วยซองกาเลีย ซึ่งต้นกำเนิดจากเขตรักษาพันธุ์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวร จึงมีระดับน้ำสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ซึ่งสูงกว่าระดับเดิม 2-3 เมตร นายสมชายภาษี ผู้ประกอบการขายอาหารตามสั่งที่จุดเล่นน้ำกล่าวว่า ช่วงนี้น้ำในลำห้วยซองกาเลียกำลังสูงขึ้นมาก ฝากประชาชนต้องงดการเล่นน้ำ หรือหากจะมาเล่นน้ำก็ควรเล่นอย่างระมัดระวังและเซฟตัวเองให้ดี ควรมีเสื้อชูชีพและห่วงยางเพื่อความปลอดภัยของตัวเอง ในขณะเดียวกันได้มีนักท่องเที่ยวได้เข้ามาเที่ยวที่จุดเล่นน้ำซองกาเลีย แต่ละคนต้องผิดหวังที่จะได้เล่นน้ำ เมื่อปีที่ผ่านมามีเด็กที่มาเล่นน้ำที่จุดเล่นน้ำได้เกิดน้ำพัดลอยไปที่กลางน้ำ ดีที่ว่าตนเองข้ามมามีห่วงยางเตรียมไว้ ตนจึงช่วยเหลือไว้ได้2คน แต่อีก1คนลอยไปติดกิ่งไม้และเกาะกิ่งไม้ไว้ได้รวมเป็น3คน ซึ่งทุกคนปลอดภัยดี สำหรับผู้ประกอบการเรือรับจ้างบริเวณสะพานอุตตมานุสรณ์หรือสะพานมอญ จุดท่องเที่ยวสำคัญของอำเภอสังขละบุรี ผู้ประกอบการเรือโดยสารรับจ้าง ที่พานักท่องเที่ยวชมอุโบสถหลังเก่าจมน้ำ ได้ร่วมกันเฝ้าระวังติดตามระดับน้ำ รวมถึงการทำความสะอาดจัดเก็บสิ่งปฏิกูล เศษสวะกิ่งไม้ต่างๆ ซึ่งจะทำให้ส่งผลกระทบกับตอม่อของสะพานให้น้ำไหลได้สะดวก เป็นการป้องกันสะพานเสียหายเหมือนเช่นวันที่ 28 กรกฎาคม 2556 สะพานไม้อุตตมานุสรณ์ได้เกิดพังทลายขาดเป็น2ท่อนในช่วงกลางสะพาน ความยาวประมาณ 30 เมตร เนื่องจากเกิดเหตุที่ฝนตกหนักติดต่อกันนานถึง 3 วัน ทำให้เกิดน้ำป่าไหลเชี่ยวกรากจากทุ่งใหญ่นเรศวร พัดขยะตอไม้ลงสู่แม่น้ำซองกาเลีย ปะทะกับเสาสะพาน ทำให้ขาดกลาง และเสียหายเพิ่มเป็น 70 เมตร และเพื่อไม่ให้ประวัติซ้ำรอย จึงต้องเฝ้าติดตามระดับน้ำกันต่อเนื่องในระยะนี้
มีท่อนไม้แล้วมีเศษขยะเยอะ <laughs> มีแพลอยลงมาละ ก็น่าจะให้คนที่มีเรือเนาะ
เออ
ช่วยๆกัน
อ๋ออยากจะให้คนที่มีเรือ
ค่ะ ก็มีเรือก็ช่วยๆกันค่ะ
ครับ
ก็ตอนนี้น้ำกำลังขึ้นอยู่
อืม
ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ก็ถ้าจะมาเล่นน้ำหรือจะอะไรเนี่ยไม่สมควรที่จะลงเล่นแล้วช่วงเนี้ยเพราะว่าฤดูน้ำมันหลากแล้ว
ไม่สมควร ครับ อืม
ถ้าจะเล่นอะไรก็ต้องคือต้อง save ตัวเองให้ดีที่สุดอ่ะ
ครับ แล้วก็พี่แล้วก็พี่อยากจะฝากถึง
ใช่ไหม ก็อยากจะฝากถึง
ใครต่อใครที่มา ที่จุดเล่นน้ำ
อยากจะ ฝากถึงพวกที่เล่นน้ำเนี่ยถ้าจะเล่นน้ำเนี่ยเล่นได้ไหมเล่นได้แต่สมควรที่จะระวัง
ครับ
ใช่ป่ะเล่นได้ข้างๆตลิ่งหรืออะไรเงี้ยก็มีชูเชือกชูชีพหรือว่าห่วงยางอะไรที่ว่าป้องกันตัวเองไว้
อืม ครับ แล้วก็ ผมได้ข่าวว่าเมื่อปีที่แล้วมีสถานการณ์มี นักท่องเที่ยวลอยน้ำหรือว่าอะไรนะพี่เป็นคนเข้าไปช่วยเหลือมันยังไงครับ
ก็ปีที่แล้ว อ่า ก็ปีที่แล้วเนี่ยเด็กลอยน้ำไปก็ ดีว่าเรามีห่วงยางเตรียมไว้ไง เราก็เลยลงไปช่วยได้ทัน
อืม รอดไป
ครับ
กี่คนพี่
ก็ที่ผมช่วยก็สองคนแต่เด็กที่ว่าลงไปเนี่ยทั้งหมดมันสาม
อ๋อโอเค
พอดีว่ามันลอยไปเกาะติดกิ่งไม้ไปเกาะกิ่งไม้ได้คนหนึ่งก็เลยมีคนช่วยขึ้นมา
ครับขอบคุณมากครับพี่
ครับ
ข่าว news24 กาญจนบุรี ชุติการไหลวาริน รายงาน